ห้า ราศีโชคพุ่ง กอบโกยทรัพย์ ราศีพฤษภดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดี ส่งผลให้การเงินของคุณราบรื่น มีโอกาสได้รับทรัพย์จากการทำงาน หรืออาจมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามาด้วยค่ะ ราศีสิงห์ด้วยความเป็นผู้นำและมีเสน่ห์ของคุณ จะนำพาโอกาสดีๆ ทางการเงินเข้ามาให้ อาจได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ได้รับโปรเจกต์ใหญ่ หรือมีช่องทางทำเงินใหม่ๆ ค่ะ ราศีพิจิก สัญชาตญาณที่เฉียบแหลมของคุณจะนำทางไปสู่โอกาสในการลงทุนที่ชาญฉลาด หรืออาจได้รับผลตอบแทนจากการทำงานหนักที่ผ่านมาอย่างงดงามค่ะ ราศีมังกร ความมุ่งมั่นและตั้งใจในการทำงานของคุณจะเริ่มออกดอกออกผลให้เห็นเป็นรูปธรรม มีโอกาสได้รับรางวัลโบนัส หรือผลกำไรที่น่าพอใจค่ะ ราศีมีน ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ ของคุณจะนำไปสู่ช่องทางการหารายได้ที่น่าสนใจ อาจเป็นการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือการสร้างรายได้จากสิ่งที่รักค่ะ เสริมดวงทำบุญ บริจาคทรัพย์ หรือช่วยเหลือผู้อื่น จะเป็นการเสริมดวงให้การเงินของคุณไหลมาเทมามากยิ่งขึ้นค่ะ วางแผนการเงินแม้จะมีโชค แต่การวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบก็ยังสำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องของเรานะคะ